ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่มหาวิทยาลัยอันฮุย แล้วก็ยืนอยู่สองท่านนี้เป็นอธิการบดีนะครับ ของที่คณะ ศิลปศาสตร์ วันนี้ผมอยากจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา ประเทศจีนนั้นว่าไปแล้วมีวัฒนธรรมและการศึกษามาหลายพันปีเลยนะครับ แต่อยู่ในช่วงประมาณสักปี 1949 นั้นได้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศจีน เหมาเจ๋อตุงได้รับเอาวัฒนธรรมแล้วก็การศึกษาโดยนำเอาการศึกษาของรัสเซีย เข้ามาเป็นต้นแบบ ในการปฏิรูปการศึกษา ของจีนในยุคนั้น แต่หลังจากที่จีนได้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในการปกครอง จีนก็ได้มีการเปลี่ยนแปลง การศึกษาเข้าไปสู่การนำเอาระบบการศึกษาของยุโรปและอเมริกามานะครับในปี 1980 เรามาดูนะครับว่าประเทศจีนทำไมเขา มีการศึกษาได้ดีแล้วก็ส่งผลให้กับการพัฒนาเศรษฐกิจของจีนนั่นก็คือเรื่องของสิ่งที่เรียกกันว่าการศึกษาที่เป็นระบบครับ วันนี้ระบบของการสอบ เข้ามหาวิทยาลัย ตอนมัธยมนั้นประเทศจีนให้ความเข้มข้นเหลือเกินฉะนั้นนักเรียน 12 ปีนะครับ ก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยนั้นได้รับการฝึกได้รับการศึกษาที่เข้มข้นมาก อันที่สองครับเมื่อเข้าไปสู่มหาวิทยาลัยแล้วนักเรียนนั้นมีความเป็นอิสระในการที่จะศึกษาในการที่จะหาความรู้แล้วข้อสำคัญที่สุดคือรัฐบาลจีนนั้นได้มีการร่วมมือกับทางรัฐบาลในต่างประเทศและที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นครับท่านผู้ชมครับว่าตอนนี้จีนนั้นมีระบบการศึกษาที่ออกไปในลักษณะโลกอันกว้างใหญ่วันนี้จีนกำลังเอาประวัติศาสตร์ของตัวเองนะครับส่งออกไปข้างนอกให้กับคนในทั่วโลกนั้นได้รู้นะครับว่า 5-6 พันปีนั้นประเทศจีนนั้นมีการศึกษาแบบไหน นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่คิดว่าน่าจะเป็น สิ่งที่ในสังคมไทยน่าจะได้คิดนะครับว่าเพราะอะไรอเมริกาเพราะอะไรญี่ปุ่น เกาหลีจีน หรือแม้กระทั่งสิงคโปร์นั้นพัฒนาไปได้ดี เพราะเขามีโมเดล เพราะเขามีรูปแบบในการที่เอามาใช้ครับ อย่างกับเช่นฮาร์วาร์ดนั้นแน่นอนครับ จอห์นฮาร์วาร์ดนั้นก็เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นั้นเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลกแต่ไหนแต่ไรมา และนั่นก็คือทำให้อเมริกามีบุคลากรที่มีคุณภาพ เพราะฮาร์วาร์ดนั้นมาจากเคมบริดจ์นั่นเอง และสิงคโปร์มีคนที่มีคุณภาพดี ก็เพราะว่ารัฐบาลสิงคโปร์นั้นให้มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์มาเป็นผู้ที่วางผังวางโครงสร้างในการศึกษา และเป็นที่ปรึกษาในการศึกษา จีนก็เช่นกันครับ วันนี้เขาได้มีการศึกษาระบบการจัดการระบบการศึกษาของต่างประเทศ และเขาไปร่วมมือกับต่างประเทศมากเหลือเกิน นั่นก็คือเรื่องราวการศึกษาในประเทศจีนที่ประเทศไทยน่าจะมีการศึกษาแล้วนำไป ปรับใช้ดูนะครับ